อัปเดต อัปเดต กู้เรื่อง
เออ ปี้เก๋เข้า โอเค
ข่าว ข่าวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ป้อแม่ปี้น้องตี้จะมีลูกหลานใค่ไปเยียะก๋านเมืองนอกเมืองนา เพื่อเซาะสตางค์ปิ๊กมาบ้านเฮาเนี่ยเจ้า ฟังตังนี้หื้อดีนะเจ้า ช่วงตี้ผ่านมานี้ก๋านไปเยียะก๋าน บ่ว่าจะเป๋นซาอุดีอาระเบียหรือเกาหลีใต้นี่ฮิตขนาดเลย
เจ้า
แล้วหลายคนนะเจ้าไปเจื้อกำจากในโซเชียลมีเดียพ่องเนี่ยนะเจ้า ก็เยียะหื้อถูกหลอกกั๋นไปนักเจ้า วันนี้เฮาจะได้อู้จ๋ากั๋นในเรื่องนี้เป๋นพิเศษเลยนะเจ้า ว่าก๋านไปทำงานตี้ซาอุ หรือว่าตี้เกาหลีใต้อย่างถูกต้องต๋ามกฎหมาย จะต้องเยียะอย่างใดพ่องนะเจ้า จะได้อู้จ๋ากับคุณทัดขวัญ สุรินทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ฮักษาราชการแตนจัดหางานจังหวัดละปูน ซึ่งละปูนก็เป๋นแหมพื้นตี้นึ่งนะเจ้า เจ้า ตี้มีคนไปทำงานเมืองนอกนักนะเจ้า เฮาจะสัมภาษณ์แล้วก็สอบถามผ่านระบบซูมนะเจ้า สวัสดีเจ้า คุณทัดขวัญเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ภาพเสียง
ปี้จื้อทัดขวัญ สุรินทร์เน่อ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดลำพูนเจ้า
เจ้า เจ้า ยินดีนักๆ เลยนะเจ้า ตะกี้ได้อู้เกริ่นนำไปแล้วเจ้าว่าช่วงตี้ผ่านมาเนี่ยมีคนไทยเฮาไปเซาะเยียะว่าหากิ๋นกั๋นตี้ซาอุพ่อง ตังเกาหลีใต้พ่องไงนะเจ้า เล่าสถานการณ์หน่อยเต๊อะเจ้า อย่างภาคเหนือของเฮา หรือภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ย มีคนไปเยียะก๋านนักน้อยขนาดไหนเจ้า
เจ้า ถ้าอู้เถิงว่าต๋อนนี้แรงงานไปทำงานอยู่ในต่างประเทศน่ะ ตี้ถูกต้องเนี่ยเจ้า มีประมาณทั้งหมดเลยเจ้า 123,946 คนเจ้า ถ้าเฮาอู้เถิงภาคเหนือนี่นะ ถ้าภาคเหนือนี่ไปอยู่ตี้เกาหลีประมาณ 15,242 คน ซาอุประมาณ 109 คนเจ้า
อ๋อ
อันนี้หมายถึงว่าไปแบบถูกต้องต๋ามกฎหมายนะเจ้า
คือไปโดยถูกต้องตามกฎหมายอี้เนาะ
เออ
เจ้า แต่ว่าถ้าอู้เถิงแรงงานภาคเหนือทั้งหมดเลยเนี่ยเจ้า ตี้ว่าจาก 120,000 นั่นนะค่ะ ของภาคเหนือมี 17,241 คนเจ้า มีเกาหลีอยู่ 3,558 คน ซาอุ 10 คนเจ้า ถ้าเป๋นอู้ของภาคเหนือนะเจ้า
เจ้า อู้เถิงจ๋ำนวนตั๋วเลขตี้เฮาได้มา อันจ๋ำนวนแรงงานตี้เฮาส่งไปกับความต้องก๋านของประเทศของเปิ้นเอง อย่างซาอุ อย่างเกาหลีเนี่ย เปิ้นมีความต้องก๋านแรงงานคนไทยของเฮาไปเยียะก๋านนักก่อเจ้า
นักเจ้า ถ้าอู้เถิงนักเจ้า แต่เฮาบ่สามารถส่งไปได้ เพราะว่านึ่ง เรื่องภาษา สอง เรื่องอะหยังก็ ไอ้ความฮู้เอียกะฮะ เรื่องความฮู้ แล้วก็ทักษะฝีมือเอียกะ คนไทยเนี่ย คือมีทักษะฝีมือ แต่บ่เกยไปสอบมาตรฐานฝีมือไว้เอียกะเจ้า อ๋อ จะฮู้ว่ามีแต่ทักษะ มันก็เลยค่อนข้างตี้จะไปแบบผิดกฎหมายเยอะเจ้า
เจ้า
อ๋อ
เจ้า
แรงงานตี้ว่าตั๋วเลขตี้บอกไปตะกี้นะเจ้า ทั้งประเทศแล้วก็รวมทั้งภาคเหนือเนี่ย เปิ้นไปเยียะในภาคไหนกั๋นเจ้า เกษตรกา หรือว่าแรงงานด้านไหนเจ้า ตี้ไปเยียะก๋านกั๋น
ส่วนใหญ่แรงงานตี้ไปน่ะเจ้า อย่างเช่นว่าของ เกาหลีอะเจ้า เกาหลีนี่จะไปก่อสร้าง เกษตรนะเจ้า แล้วก็อะหยังก็โรงงานนี่นะเจ้า แล้วต๋อนนี้เกาหลีนะเจ้า เปิ้นจะเปิดหื้อเป๋นเกษตรต๋ามฤดูกาล จากตี้บ่เกยเปิดมาเลยนะเจ้าเขาเรียกว่า
เจ้า
E8 ต๋อนนี้กระทรวงเนี่ยอยู่ระหว่างตี้สำรวจจ๋นเถิงวันตี้ 28 สำรวจคนตี้มีความต้องก๋านตี้จะไปเนี่ยเจ้า คุณสมบัติของเขาก็คือ หนึ่ง เป๋นเพศชายเพศหญิงได้ อายุ 25 ถึง 50 ปี๋บริบูรณ์ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือมีประสบการณ์ทำงานเกษตร 1 ปี๋ขึ้นไปเจ้า สำหรับว่าตี้แบบสำรวจนี่นะฮะ สามารถเข้าไปได้ดูได้ในเว็บของกรมการจัดหางาน เว็บของสำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดเจ้า ซึ่งมี 76 จังหวัด แล้วก็ 10 เขตในกรุงเทพฯอะเจ้า สามารถไปลงทะเบียนสำรวจได้เลย ในแบบสำรวจตี้ต๋อนนี้มันก็มีดูคร่าวๆ ก็คุณสมบัติเนาะ ว่าเพศ แล้วก็ต้องมีความถนัดด้านเกษตรด้านไหนอะเจ้า เช่น ประมง เพาะเลี้ยงสัตว์ เพาะปลูก ปศุสัตว์อื่นๆ อย่างเอี้ยเจ้า แล้วก็ตี้สำคัญคือเกยขึ้นทะเบียนของกระทรวงเกษตรก่อนะเจ้า เช่น บัตรสีเขียว มันจะมีเลขประจ๋ำตั๋วบัตรเกษตรอะเจ้า สามารถลงได้เลย หื้อเป๋นข้อมูลไว้ในแบบสำรวจอะเจ้า ต๋อนนี้ เจ้า ต๋อนนี้ตี้สำรวจไปทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวก่อนนะเจ้า มันน่า ตี้สำรวจไปแล้วมีประมาณ 6,000 เต้าใด เดี๋ยวก่อนนะเจ้า 6,000 กว่า เดี๋ยวก่อน มัน เจ้า เพราะมันเป๋นข้อมูลใหม่เนาะ
เจ้า
ว่า 6,000 เต้าใดวะ
ตั๋วเลขนี่เฮายัง เฮาเอาไว้ก่อนก็ได้เจ้า ท่านคุณทัดขวัญเจ้า ลักแต่
อ๋อ เจ้า ทั่วประเทศตี้ต๋อนนี้ตี้ก่ำลังลงนี่นะ และเหลือจะหมดวันตี้ 28 นี่ ต๋อนนี้ 6,633 คนตี้ลง E8 ไว้นะเจ้า
เจ้า
แล้วก็ของภาคเหนือเนอะ ลง 943 คนเจ้า แล้วก็แบบสำรวจเนี่ยค่ะ ตี้จะลงนี่มันลงในระบบออนไลน์เนาะ หมด 28 กุมภา ฝากหื้อตวยว่าถ้าใผอยากไปทำงานเกษตรต๋ามฤดูกาลนะเจ้า
มันหมายความว่าอะไรเจ้า เกษตรต๋ามฤดูกาล คือไปแล้วปิ๊กมาเป๋นเตื้อเอ๊ะกะเจ้า หรือว่าอย่างใดเจ้า
ใช่ ใช่ ก็จะมีแบบว่า สมมุติว่าฤดูนี้เป๋นฤดูออก
สตรอเบอรี่
เก็บสตรอเบอรี่อีกอะ เจ้า ฤดูนี้เปิ้นเป๋นเก็บไอ้อะ ทำเกษตร ไอ้ปศุสัตว์อย่างนี้แล้วแต่ เจ้า เปิ้นจะประกาศมาหื้อเฮาอะค่ะ
เจ้า
เจ้า
เฮาก็ไปเป๋นรอบเป๋นรอบไป บ่ต้องไปอยู่
แม่น ยาว แม่น เนาะ เจ้า เหมือน อ๋อ ไปฟินแลนด์ สวีเดน อย่างเงี้ยค่ะ นั่นไปเก็บผลไม้ป่า ประมาณนั้นค่ะ เจ้า 3 เดือน
อ๋อ ไปเก็บหมดแล้วเฮาก็ปิ๊กมา แต่อย่างคุณสมบัติตี้เปิ้นก๋ำหนดเอาไว้ เหมือนตี้เฮาบอกว่าเฮาจะต้องมีก๋านขึ้นทะเบียน เฮาต้องมีบัตรเขียวอะหยังต่างๆ แสดงว่าถ้าเฮาอยากไปอย่างเดียวเลยก็บ่ได้นะเจ้า
เจ้า
คือมันจะต้อง
ไปแล้วต้องกลับเจ้า
<laughs> ไปอยู่เลยบ่ได้ ไปแล้วต้องกลับนี่ก็ส่วนนึ่ง แต่หมายถึงว่าเฮาต้องมีคุณสมบัติตรงต๋ามตี้เปิ้นต้องก๋านตวย แล้วมีเอกสารอะหยังต่างๆ ครบตวย เฮาถึงจะไปได้
ใจ้เจ้า เพราะว่าอันคือถ้าไปเกาหลีเนี่ย นายจ้างเกาหลีจะเป๋นคนเลือกเขาขึ้นมาเจ้า แล้วก็เฮาไปรายงานตั๋ว แล้วก็เดินทางไปอะเจ้า
เจ้า อ๋อ ทีนี้ปัญหาตี้มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเจ้า ตี้มันออกมาเตือนกั๋นคือแรงงานถูกหลอก อันเนี้ย เจ้า อยากจะหื้ออู้กั๋นหน่อย ถูกหลอก ลักษณะก๋านถูกหลอกนี่ถูกหลอกอย่างใดพ่อง และต้องระวังอย่างใดพ่องเจ้า
อ๋อ ถ้าถูกหลอก อู้เถิงเรื่องถูกหลอกอะเจ้า
เจ้า
จะหลอกโดยทางโซเชียลเนาะ ทางเพจเนี่ย คือบางทีอะ มันจะ คนตี้มาหลอกเนี่ยนะเจ้า จะหลอกก็คือประมาณว่า เอาฮูปตี้ได้ส่งคนไป เหมือนกับว่าได้ส่งไปแต๊เน่อ อย่างเอี้ยอะเจ้า มันก็ฮะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เปิ้นก็จะแบบว่า โอนตังมาก่อนเน่อ อย่างเอี้ยกะ แล้วก็เป๋นก้าทำวีซ่า ก้าเดินทาง ก้าอย่างหมู่นี้เอี้ยเจ้า ก้าตั๋วเครื่องบิน อย่างเอี้ยจะหื้อจ่ายมาก่อน เจ้า เสร็จแล้วบอกว่า เออ แหมอาทิตย์นึ่งเน่อ จะได้เดิน อย่าเดินทางนี่เนาะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย ทางกรมการจัดหางานจะบอกว่า ถ้าจ่ายตังค์นี่นะ หื้อจ่ายหนึ่ง จ่ายต้องมีพยานบุคคล จ่ายเป๋นเงินสดนี่นะเจ้า แต่ถ้าจะโอนก็ต้องโอนทางแบงก์เนี่ยเจ้า ค่ะ ประมาณนี้อะเจ้าเพราะว่าเวลาก๋านไปเนี่ย
เจ้า
ถ้าบ่ได้บินใน 1 เดือนหื้อมาแจ้งจัดหางานได้เลยเจ้า
นั่นหมายความว่าแต๊ๆ แล้วก็จะมีลักษณะบริษัทจัดหางานจะอี้ตี้บ่ใจ้ภาครัฐเหมือนกั๋น ตี้ทำถูกต้องนี่ก็มีเหมือนกั๋นก่อเจ้า
เจ้า แม่นค่ะ คือถ้าเป๋นบริษัทตี้ถูกต้องเนี่ย จะต้องขึ้นทะเบียน จดทะเบียนกับกรมการจัดหางาน ซึ่งวางหลักประกันไว้ 5 ล้านนะเจ้า
เจ้า
เจ้า
แต่ป้องกั๋นบ่หื้อถูกหลอกก็ต้องตรวจสอบตั้งแต่เริ่มต้นกั๋นก่อนนะเจ้า ทีนี้ลักษณะตี้แบบถูกหลอกไปแต๊ แต่พอเข้าประเทศบ่ได้ส่งปิ๊กมาอี้มีก่อเจ้า
อ๋อ มีนักก่อเจ้า อ๋อ อย่างของลำปูนเนี่ยเจ้า เจ้า เมื่อมกรามาอี้เนาะ เปิ้นหลอกจะอี้ หลอกโดยคนในหมู่บ้าน
เจ้า
ได้สามีอยู่ตี้เกาหลี แต่
เจ้า
แต่ว่าตั๋วนางคนนี้ ตั๋วเองเนี่ยอยู่เกาหลี แล้วมาบอกหื้อป้อแม่ว่าหื้อฮับคนไปทำงานเกาหลีเน่อ ไปทำงานเกษตรกับโรงงานเออเจ้า แล้วเสร็จแล้วเปิ้นบอกว่าเสียอยู่ค่าประมาณ 50,000 ถึง 130,000 ประมาณนี้นะเจ้า โอ้ ต๋อนเนี้ยตี้ลำปูนก่ำลังรับร้องทุกข์อยู่เรื่อยๆ เจ้า แต่ต๋อนนี้เฮาก็ดำเนินคดีไปสามราย ซึ่งของปาเสียมูลค่าตี้เสียหายอยู่ประมาณ 790,000 เจ้า โอ้โห ต๋อนนี้นะคะ อยู่ตี้อำเภอทุ่งหัวช้าง เจ้า แล้วเสร็จแล้วนางก็บอกว่า คือคนตี้หลอกเนี่ยเป๋นผู้หญิงนะเจ้า นางก็บอกว่าเดี๋ยววันแหมอาทิตย์หน้าจะมาฮับเน่อ แล้วก็ไปทำงานเนี่ย แต่เขาจะขอวีซ่าท่องเที่ยวหื้อ 3 เดือนเนี่ยนะเจ้า แต่เสร็จแล้วคนตี้ได้ไปก็จะเป๋นญาติของเขา พอไปปู๊นนะเจ้า ก็เปิ้นจะบอกว่าหื้อวันละ 3,000 แต่ไปจริงๆ แล้วพอไปทำงานได้เนี่ย 3,000 เนี่ย นางจะหักไว้เหีย 1,500 แล้วก็คนงานก็ได้ 1,500 คนตี้เปิ้นฮู้ละ เสร็จแล้วเปิ้นก็พอครบ 3 เดือนเปิ้นก็กลับมาเลย ก็บ่ไปแหม แต่ทีนี้นางก็มาหลอกแหมเอียกะเจ้า มาหลอก ไปหลอกในลี้ อำเภอลี้ ไปหลอกต่างจังหวัดก็มี ก็คือลำปาง แป้ พะเยา อย่างเอี้ยเจ้า อุดร ฮะ นางก็หลอกไปเอี้ยนะเจ้า เสร็จแล้วทีนี้ พอมาฮับไปครั้งสุดท้ายนะคะ มาฮับไป ฮับไปเนี่ยก็คือไปผ่าน ตม. ไทยแล้ว พอไปถึง ตม. เกาหลีปุ๊บ ก็โดนกักตั๋วค่ะ อยู่ประมาณ 1 อาทิตย์อะค่ะ ถึงได้กลับมาเจ้า
โอ้ ก็คือคนไปนี่ก็คือบ่ได้ไปเยียะก๋านสักกำ สตางค์ก็เสี้ยงไปแล้ว
เจ้า แม่นค่ะ เนาะ ไปตึก ตม. เกาหลีเขาก็ได้กลับมาแล้วเจ้า
เจ้า อ๋อ โอ้ มีหลากหลายรูปแบบนะเจ้า ตึงได้ไปแต๊ ไปเยียะก๋าน แต่ใช้สตางค์บ่เต๋ม กับ เจ้า ได้ไปตึก ตม. เกาหลีเข้าบ่ได้ แล้วก็ตึกเสี้ยงสตางค์บ่ได้ไปไหนสัก
บ่ได้ไปก็มี
อ๋อ
บ่ได้ไปอะ นึกนักเจ้า จะเห็นว่าตางอีสานนี่ก็ดอกเยอะนะค่ะ
เจ้า เจ้า
ตี้ได้ยินข่าวอะเจ้า
เจ้า
ค่ะ แต่ว่าคิดว่าตี้ลำปูนเนี่ยก่ำลังมาแรงแล้วค่ะ ต๋อนตี้ถูกหลอกบ่าเดี่ยวนี้ค่ะ
เนาะ
แต่ก่อนนี่บ่เกยอยู่ในลำดับ แต่ก่อนลำปูนบ่เกยติดอันดับตี้ถูกหลอกในภาคเหนือเลยนะเจ้า จะมีเจียงฮาย มีลำปาง สุโขทัย อย่างเงี้ย แป้ พะเยา อย่างเงี้ยค่ะ ต๋อนนี้ลำปูนมาแล้วเจ้า
อ๋อ แต่คนตี้ถูกหลอกนี่ก็สามารถมาแจ้งกับ
ใจ้
จัดหางานได้นะเจ้า
เจ้า แต่ตี้เฮาจับได้ตี้ทุ่งหัวจ๊างนั่นนะ
เจ้า
โดยตี้ อสร เจ้า คืออาสาสมัครแรงงานของกระทรวงแรงงานเนี่ย เฮาจะมีทุกตำบลเนาะ
เจ้า
เสร็จแล้วทีนี้ญาติเปิ้นน่ะ โดนหลอกอย่างค่ะ ก็คือจริงๆ แล้วถ้าเดือนนึ่งบ่ได้เดินทาง มันก็หา ก็ต้องมาแจ้งจัดหางาน หรือบ่อั้นก่อนตี้จะเดินทางก็ต้องมาถามจัดหางานว่า มีตำแหน่งแต๊ก่อ อายุเต้าใด แต่ส่วนใหญ่ตี้หลอกไปนะ จะมีอายุต่ำกว่า 39 คนนี่
อ๋อ
39 ปี๋เนี่ย ประมาณ เจ้า สองสามคนเองอะเจ้า
เจ้า
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเกิน 40 โอ้ ไปถึง 50 ก็มีเอะกะเจ้า
เจ้า
นี่ไปถูกหลอกแน่นอนเนี่ยค่ะ
เจ้า
เจ้า เจ้า ก็ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวอยากจะหื้อย้ำกั๋นแหมสักกำ คือบางครั้งเฮาก็อยากจะไปทำงานแต๊ๆ ด้วยรายได้อะหยังต่างๆ แต่ว่าเยียะจาใดจะแบบหื้อเฮา เปิ้นก็อยากจะไปแบบถูกต้อง ย้ำแหมกำว่าถ้าเฮาอยากจะไปเยียะ เพราะว่าความต้องก๋านแรงงานของอย่างซาอุก็นัก แต่เฮาบ่ค่อยได้ตรงต๋ามตี้เปิ้นต้องก๋าน เฮาต้องเตรียมตั๋วจาใดพ่องเจ้า ย้ำแหมสักกำเจ้า
เจ้า คือจริงๆ แล้วเนี่ย กรมการจัดหางานจะส่งคนไปทำงานต่างประเทศตี้แบบถูกกฎหมายถูกต้องนะฮะ ก็คือมีอยู่ห้าวิธีเนาะ หนึ่ง กรมจัดส่งนะคะ สอง บริษัทจัดส่ง บริษัทจัดส่งเนี่ยเขาจะต้องไปดูตำแหน่งงานมา แล้วมันก็ฮะ แล้วมาประกาศฮับสมัคร แล้วมาคัดรายจื้อตี้สำนักงานจัดหางานทั่วประเทศเจ้า แล้วก็วิธีตี้สามก็คือเดินทางด้วยตนเอง สมมุติว่าเฮามีญาติอยู่ต่างประเทศเมื่อฮะ แล้วเปิ้นจะเอาเฮาไปทำงาน เปิ้นจะต้องทำสัญญาจ้างเฮา ซื้อตั๋วเครื่องบิน ขอวีซ่า เจ้า แล้วก็มาแจ้งตี้จัดหางาน อันนี้เปิ้นคือหางานด้วยตนเองเนาะ แล้วก็ วิธีตี้สามตี้สี่ก็คือนายจ้างพาลูกจ้างไปทำงาน กับนายจ้างส่งลูกจ้างไปฝึกงานเนี่ยเจ้า ส่วนใหญ่ตี้จังหวัดลำปูนเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรม จะมีวิธีตี้สามตี้สี่นี่เยอะเจ้า
เจ้า
ไปอย่างถูกต้องนะเจ้า ค่ะ
เจ้า และอย่างตี้บอกว่าบางครั้งเฮาจะมีแค่ทักษะ แต่เฮาบ่ได้ฮับใบรับรอง เฮาจะต้องเยียะจาใดเจ้า ถ้าเกิดว่าเฮามีทักษะ เฮามีฝีไม้ลายมือ ใบรับรองของเฮาเนี่ย เฮาจะไปขอได้ตี้ไหนจาใดเจ้า
เพราะจริงๆ อะ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย เปิ้นจะมีทดสอบมาตรฐานฝีมือนะฮะ มีระดับ มีหลายระดับ ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับอย่างเอี้ยเจ้า ถึงแม้เฮาบ่ได้ไปทำงานตี้ต่างประเทศนะเจ้า ถ้าเฮามีมาตรฐานฝีมือนะฮะ อย่างเช่น รัฐมนตรีท่านสุชาติ ชมกลิ่น เปิ้นอธิบายไปว่า ต๋อนนี้ขึ้นค่าแรง แต่ต้องมีมาตรฐานฝีมืออี้นะเจ้า เจ้า อันนี้เฮาสามารถ เวลาไปสมัครงานตี้ไหน เฮาสามารถเอาใบมาตรฐานฝีมือนี้ไปก็จะได้ อย่างเช่น ลำปูนค่าจ้างขั้นต่ำ 332 บาท อี้มันก็เจ้า ถ้ามีมาตรฐานฝีมือเนี่ย เปิ้นก็จะมีบอกเลยว่าไป 450 เน่อ 750 เน่อ 1,200 เน่อ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ค่ะ
เจ้า
เนี่ย ใบมาตรฐานฝีมือนี่มันสามารถช่วยได้อะเจ้า
เจ้า
ถ้าจะไปต่างประเทศก็ต้องใจ๊ ยิ่งใจ๊เลยอะเจ้า
ถ้าจะถามถึงคนตี้จะมาหลอกนะเจ้า เขาจะมีความผิดโทษฐานอะหยัง แล้วเขาจะต้องถูกยับก่อเจ้า
โอ้ย โทษก็สูงสุดนะเจ้า
เจ้า
โทษสูงสุดก็คือว่า ถ้าหลอกไปทำงานโดยบ่ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานนะเจ้า จะต้องจำคุก 3 ถึง 10 ปี๋นะฮะ ถ้าถูกปรับ 60,000 ถึง 200,000 บาทเจ้า
เจ้า แต่เหล่านี้มีโทษหมดเลยนะเจ้า
เจ้า เนาะ แม่นค่ะ
เจ้า ทีนี้
ในส่วนของเวลาเฮาอย่างลำปูนเนี่ย เฮาจะออกไปประชาสัมพันธ์โดยที่วิธีการว่า หนึ่ง เราจะเข้าวันประชุมประจำเดือนอำเภอฮะ มันจะมีผู้นำชุมชนเนาะ แล้วก็หัวหน้าส่วนฮะ เราจะไปบอกว่าการป้องกันหลอกลวงไปต่างประเทศนี่เนี่ยจะใด มันก็
เจ้า
แล้วก็ไปติดต่อตี้ไหนได้พ่องเอกะฮะ แล้วก็เฮาจะมี อสร คืออาสาสมัครแรงงานทุกตำบลเนี่ย เราจะไปหื้อความฮู้เปิ้นตลอดอะเจ้า ว่าจะไปต่างประเทศเนี่ยจะใด โทรติดต่อจัดหางานเหียก่อน แล้วก็ดูต๋ำแหน่งงานมีแต๊ก่อ ค่าใช้จ่ายเต้าใด อย่างเอี้ยกะเจ้า
เจ้า
เฮาจะมีหื้อหมด ตรวจสอบหื้อหมดอะเจ้า แต่ส่วนใหญ่นะ วิธีตี้เขาจะหลอกก็คือใจ๊คนฮู้จัก กับหลอกทางเฟซ ทางเฟซบ่าเดี่ยวซ้ำฮ้าย มันจะมีฮูปอย่างหื้อน่าเจื้อถืออีกอะเจ้า
เจ้า
แล้วตี้ด่านตรวจคนหางานบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นเข้มแล้วนะเจ้า เปิ้นจะฮู้เลยว่าก๋านตี้ไปทัวร์ แล้วพฤติกรรมเปิ้นแบบว่าบ่เหมือนไปแอ่วอะก็ มันก็ลักษณะแบบว่าถ้าสมมุติว่าตี้ด่านตรวจคนหางานสุวรรณภูมิเนี่ย เปิ้นจะผ่อออกฮู้เลยว่าคนนี้อะลักลอบไปทำงานแน่ ต๋อนนี้ก็ระงับได้หลายอยู่นะเจ้า
เจ้า
ถ้ายัง เวลาระงับแล้วเปิ้นก็ส่งมาหื้อจัดหางานจังหวัดแต่ละตี้หื้อลงไปดูพื้นที่ว่า เขากลับมาหรือยัง แล้วเฮาก็ไปเข้าไปดูแลอย่างเอี้ยเจ้า
เจ้า ค่ะ เหมือนกับตี้เขาว่าไปเป๋นผีน้อย ผีน้อยนะมันก่อเจ้า
เจ้า แม่นค่ะ
ถ้าคนตี้ลักทำอย่างอั้นนี่ก็คือมีความผิด ส่งตั๋วปิ๊กมา ดีบ่ดีบ่ได้ปิ๊กไป ขึ้นแบล็คลิสต์เลยเนาะ แม่นก่อเจ้า
เจ้า ถ้าไปถึง ตม. เกาหลีแล้วนะ
เจ้า
โดนแบล็คลิสต์เจ้า
เจ้านะ
ต๋อนนี้เปิ้นก็เลยเปิดหื้อแบบสมัครใจ๋มารายงานตั๋วว่าจะขอปิ๊กแล้ว จะบ่ได้โดนค่าปรับเนาะ
เจ้า
เจ้า ใจ้ค่ะ จะหมดภายใน 28 กุมภาแล้วนะเจ้า
เจ้า
ฝากบอกญาติหรือปี้น้องตี้อยู่ตางเกาหลี ถ้าไปแบบผีน้อย หื้อไปรายงานตั๋วตี้ทางก๋านของเกาหลีเลยเจ้า แล้วเปิ้นจะทยอยส่งตั๋วกลับเอียเจ้า
ถ้าเลยจากนี้ไป ยับได้นี่มีความผิด ดีบ่ดีติดคอกตี้ปู๊นตวยเนาะ
เจ้า แม่นเจ้า
เจ้า ท้ายสุดนี้มีหยังจะฝากเถิงปี้น้องนะเจ้า ตึงคนตี้ก่ำลังเซาะหางานอยากไปเยียะก๋านเมืองนอก รวมเถิงญาติปี้น้องตี้มีลูกหลานใค่ไป รวมเถิงญาติปี้น้องตี้มีลูกหลานอยู่ปู๊นแล้วเจ้า เจิญเลยเด้อเจ้า
ค่ะ ก็คือทุกจังหวัดนะเจ้า จะมีตำแหน่งงานจากกรมการจัดหางานมา เช่น ถ้าจะไปญี่ปุ่น มันก็เจ้า จะต้องมีคุณสมบัติว่าเพศชายเพศหญิง และเพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร ต้องบ่มีรอยสัก บ่ต๋าบอดสีอะฮะ แล้วก็สายต๋าปกติ บ่สายต๋าสั้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เปิ้นจะมีทดสอบ ถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ย อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าพวกที่อยู่ในกำลังแรงงาน จบ ม.6 เนี่ยค่ะ ผ่านการเกณฑ์ทหาร อายุบ่เกิน 30 ปี๋เนี่ยค่ะ หื้อไปตางนี้ดีกว่า เพราะว่าเปิ้นบอกว่าไปฝึกงานด้านช่างนี่นะฮะ แต่ถ้าจะไปเกาหลี เปิ้นบ่จ๋ำกัดวุฒิ แต่จ๋ำกัดอายุเนาะ ไป 18 ถึง 39 ปี๋ จะต้องสอบภาษาเกาหลี เพราะว่าทางการเกาหลีเปิ้นจะมาทดสอบเองอะเจ้า แล้วก็ทดสอบ แต่ว่าฟังอ่าน ฟังอ่านเขียน ฟังอ่านเขียนเจ้า ของภาษาเกาหลีอะเจ้า ค่ะ แล้วก็ถ้าจะไปประเทศอื่นๆ ก็ตำแหน่งก็ส่วนใหญ่จะ อย่างไปอิสราเอลนี่ก็อายุ 22 ถึง 39 ปี๋เหมือนกั๋นเจ้า แต่เป๋นภาคเกษตรนะฮะ แล้วก็ประเทศอื่นๆ ก็แล้วแต่เปิ้นจะมา อย่างเช่น ถ้ามาเก๊าอีกก็ฮะ มาเก๊านี่เป๋นส่วนใหญ่เป๋นงานบริการในโรงแรม แต่บ่ได้อยู่ในคาสิโนอีกแล้วเจ้า เปิ้นก็จะบอกว่า เขียนประวัติไปเน่อ ถ้าเก่งภาษาจีน เปิ้นก็จะพิจารณาเป๋นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ คุณสมบัติเบื้องต้น สามารถสอบถามได้สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดนะคะ
เจ้า
เฮตี้คนอยากไปอยู่เกาหลีนึ่ง เงินเดือนมันจูงใจ๋อะเจ้า 48,000 อะค่ะ
ขั้นต่ำไอ้เนาะ
เจ้า ขั้นต่ำของเขาเลย 48,200 เอ้ย 48,250 บาทประมาณเนี้ยเจ้า โอ้ ขั้นต่ำเขา ซึ่งแบบว่าเป๋นอีกอย่างนึ่ง แล้วก็มันเป๋นงานตี้แบบ เป๋นงานตี้แบบคนไทยเนี่ย ใกล้เคียงคนไทยอะกะค่ะ
เจ้า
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 วันนี้ต้องขอบพระคุณ
แล้วก็ อ๋อ ปี้อยากจะฝากว่า
เจ้า
เวลาไปทำงานต่างประเทศเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยาเสพติด
เจ้า
อ๋อ
แล้วยาเสพติดนี่บ่ว่าตี้ไหนนะ บ่เป๊ะหยังส่งกลับเลยอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยฝากว่าถ้าคนงานถ้าฮู้นะ อย่างเช่นที่เวลาเปิ้นไปต่างประเทศเนี่ย เปิ้นจะต้องตรวจประวัติอาชญากรรมเมื่อก่อนค่ะ
เจ้า
ถ้าเฮามันติดแบล็คลิสต์ คือเคยโดนจับยาเสพติดนี่ไปบ่ได้เลยเจ้า ค่ะ แล้วก็เวลาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย บ่ควรทำผิดกฎหมาย อย่างเช่นผีน้อยนี่ซ้ำฮ้ายนะ เขาไปอยู่แบบหลบๆ ซ่อนๆ น่ะ บ่ได้มีความสุขเลย เวลาไปแบบผีน้อยเนาะ คือกรมการจัดหางานเนี่ย ถ้าไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ เปิ้นจะมีเสียเงินค่ากองทุนเนาะ เวลาไปเจ็บป่วยตี้ปู๊นนะ หรือว่าอุบัติเหตุ หรือว่าเสียชีวิต เปิ้นก็จะมีเงินกองทุนก้อนนี้ไป มาจ้วยเหลือ แต่ถ้าไปแบบผีน้อยนะฮะ ไปแบบผีน้อยนี่ เกิดอะหยังมานี่ จ้วยหยังบ่ได้เลยอะเจ้า
บ่ได้สักอย่าง
เจ้า แม่นเจ้าค่ะ
เจ้า
นะ
เอาเป๋นว่าถ้าใผสนใจ๋เนี่ยเจ้าต้องไปตี้สอบถามเพิ่มเติมตี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดกู้จังหวัดทั่วประเทศเลยนะเจ้า วันนี้ขอบคุณนักๆ นะเจ้าตี้มาอู้จ๋าในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ ยินดีนักๆ เจ้า
ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า โอ้ ฟังจาอี้แล้วนะเจ้า ไปแบบถูกต้องนี่ดีตี้สุดมีตึงกองทุนนะเจ้า
ดีกว่า
ถ้าเกิดเจ็บป่วยก็ได้ฮับก๋านดูแล
เจ้า
แต่ถ้าเป๋นผีน้อยนี่บ่ได้แล้วเนอะ
ตั๋วใผตั๋วมันเนอะ
เจ้า แม่น
คุณมีความผิด
แล้วตี้สำคัญต้องระวังคนฮู้จักคนใกล้ชิดน่ะ
แม่น
ดีบ่ดีหลอกเฮาหื้อต๋ายใจ๋นะ
แม่น
นะเจ้า
นะเจ้า อ่ะ ระวังกั๋นตวยเจ้า เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นกำเดียว ช่วงหน้าปิ๊กมาช่วงสุดท้ายของเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ